สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งกับ Crazy Project โปรเจค บ้าบอนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบวงจรนี้นะครับ DC to DC Converter นะครับ วันนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นเบอร์ ซี หนึ่งห้าเก้าแปด นะครับ เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ วงจรเดิมนะครับ ที่เคยใช้กับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ มาลองดูกันเลยนะครับ ว่าจะได้มาสักกี่โวลต์กี่วัตต์นะครับ มาทดสอบตัวที่หนึ่งครับ ไฟ สิบสองจุดสาม โวลต์นะครับ ใช้ไฟจากแบตสว่านแบตนะครับ ก็ความถี่อยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โวลต์นะครับ กระแสอยู่ที่ศูนย์อยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลลิแอมป์นะครับ แรงดันเอาต์พุตนะครับ หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหกสี่ แอมป์นะครับ ลองอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลองทีละฝั่งกันก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ได้มาใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้แรงดันเอาต์พุตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองสองฝั่งนี้ครับ ไปพร้อมกันนะครับ โอ้ สว่างจ้าเลยนะครับ อันนี้แรงดันอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหกจุดหก โวลต์นะครับ ความถี่ สิบเก้าจุดสาม กิโลเฮิรตซ์นะครับ กระแสอยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้า มิลลิแอมป์นะครับ อินพุตกินกระแส สิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ สองจุดสอง แอมป์นะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ เอาไปใช้งานจริงได้เลยนะครับ ตามใช้ไฟโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์นะครับ เปิดหลอด แอล อี ดี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็เปิดได้นะครับ ถ้าโวลต์ตกลงไปตอนนี้กว่านี้อีก แรงดันก็จะตกลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ ถ้าปรับเปลี่ยนโดยการปรับค่า R นะครับ ลดลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ เก้าร้อย โอห์มนะครับ อาจจะได้นะครับ ตอนนี้ใช้ R หนึ่ง เค โอห์มนะครับ หรือไม่ก็ลดรอบ ลดรอบนะครับ ลดรอบฝั่ง secondary นะครับ ให้มันควบคุมแรงดันไม่ให้เกินนะครับ ก็เดี๋ยวลองคำนวณดูครับ ประสิทธิภาพ ครับประสิทธิภาพก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ เอากำลัง output หารด้วยกำลัง input นะครับคูณได้ร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ สี่สิบสองจุดหนึ่งหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สูงที่สุดเท่าที่เคย ทำมาของผมเลยนะครับ ปกติก็จะได้ อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวมาลองเปรียบเทียบกับ อินเวอร์เตอร์ที่เขาทำขายดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพที่เขาทำมาดีแค่ไหนนะครับ โอเคครับ ต่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูประสิทธิภาพของเขาดูนะครับ โอ้ อันนี้เขาใช้คลื่นประมาณสิบกิโลเฮิรตซ์นะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด โวลต์นะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สามจุด สามสิบสามจุดสาม มิลลิแอมป์นะครับ input ของเขากิน เพียงแค่หนึ่งแอมป์เองนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ สิบเอ็ดจุดแปด โวลต์นะครับ ก็ ต้องยอมรับนะครับว่าเขาทำมาตรฐานดีกว่าเยอะเลยนะครับ ประสิทธิภาพเขา ลองมาคำนวณดูนะครับ ครับ ลองคำนวณประสิทธิภาพก็สูงเอาการอยู่นะครับ แรงดัน อิน กำลัง input เขาใช้อยู่แค่ กำลัง input เขาใช้อยู่แค่ สิบสองจุดเก้าแปด วัตต์นะครับ output เขาได้ แปดจุดสาม แปดหนึ่ง วัตต์นะครับ ประสิทธิภาพก็ อยู่ที่ หกสิบสี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จริงอาจจะสูงกว่านี้นะครับ แต่ผมมาใช้ผ่านตัวนี้นะครับ Rectify เป็น ดี ซี นะครับ เพื่อจะทำการวัดค่า ให้เหมือนกับ ตัวของเรานะครับ ที่จริงอันนี้ มันเป็น DC to เอ ซี นะครับ ก็คือ จากไฟ ดี ซี นี่ครับ มาเป็นผ่าน switching ความถี่สูงนะครับ เป็นไฟ ดี ซี นะครับ แล้วก็จะเป็น เอ ซี ปรับเป็น เอ ซี ห้าสิบ เฮิรตซ์ออกมาให้เราใช้งานนะครับ แล้วแล้วก็เราก็จะมา rectify เป็นกระแสตรง อีกรอบหนึ่งมันก็เลย ประสิทธิภาพมันก็เลยจะดูเหมือนจะลดลงครับ แต่ถ้าเกิดเป็น เอามาต่อหลอดไฟตรงๆเลยนี่อาจจะได้ สูงกว่านี้นะครับ ก็ เราก็ต้องพัฒนาต่อไปนะครับ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเรื่อง R เพื่อให้ความถี่ มันเสถียรกว่านี้นะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ แต่อันนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ ใช้งานได้จริงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ